มหากาพย์ได้บทสรุปไมค์-ซาร่า เคลียร์เรื่องลูกลงตัว เปิดรายละเอียดเต็มๆวันนี้ 4 มีนาคม 64 ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ไมค์พิรัชต์พร้อมกับทนายความได้เดินทางมาตามกำหนดนัด เพื่อไกล่เกลี่ยรอบที่ 3 กับซาร่าคาซิงกินี อดีตแฟนสาว หลังเป็นโจทยื่นฟ้อง ขอสิทธิ์เซ็นรับรองบุตร ลูกชายวัย 6 ขวบ หลังจากครั้งที่แล้วไกล่เกลี่ยนานกว่า 8 ชั่วโมง แต่ยังไม่ลงตัวคืบหน้าเรื่องนี้ นายประมาณเลืองวัฒนวณิชทนายความของซาร่าเปิดเผยว่า วันนี้จะเป็นการไกล่เกลี่ยเพื่อความชัดเจนว่าไมค์ในฐานะพ่อจะดูแลรับผิดชอบลูกอย่างไร เนื่องจากตอนนี้ทางครอบครัวของซาร่าเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในด้านการเล่าเรียนของลูกชายเองทั้งหมด โดยอ้างว่าไมค์ยื่นข้อเสนอส่วนตัวใช้เงินเพียงเดือนละ 15,000 บาท ค่าใช้จ่ายของลูกจึงไม่น่าจะเกิน 5,000 บาท และขอรับผิดชอบคนละครึ่งกับซาร่า ส่วนในเรื่องค่าเล่าเรียนจะขอรับผิดชอบเทอมละ 30,000 บาท ส่วนในวันนี้หากไมค์จะยื่นถอนการขอสิทธิ์รับรองบุตรทางฝั่งซาร่าก็ไม่ขัดข้อง และอยากให้การไกล่เกลี่ยครั้งนี้ลงตัวและจบภายในครึ่งวัน โดยคืบหน้าล่าสุดวันบันเทิงเปิดเผยรายงานว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยได้ข้อสรุปแล้วรายละเอียดดังนี้ ไมค์พิรัชต์ได้เป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมาย ซาร่ามีอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ค่าเลี้ยงดูและค่าเทอมที่ซาร่าจ่ายไป 700,000 กว่าบาทให้ยกไป ค่าเทอมครั้งหน้าจ่ายคนละครึ่งจนจบป.6 ส่วนชั้นมัธยมถึงปริญญาตรีรวมถึงค่าประกันชีวิตไม่จ่ายทั้งหมด ค่าเลี้ยงดูทั้งหมดซาร่าเป็นคนดูแล ทั้งคู่เตรียมจดทะเบียนรับรองบุตรภายใน 30 วันหลังจากนี้ ไม่ต้องได้เยี่ยมลูกตามสมควร โดยลูกต้องยินยอม แต่ต้องแจ้งทางซาร่าล่วงหน้า และควรไปหาที่ภูเก็ต
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ